ครหาใหญ่โตเลย เรื่องขายหุ้นไม่เสียภาษี
ค่ะ
โอ้โหเจ็ดหมื่นสามพันล้านไม่เสียภาษีว่ะเอาพูดกันแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ย
ก็เอาอย่างนี้ก่อน ถ้าพูดคำว่าไม่เสียภาษีเนี่ย มันถามว่าตรงไหนตรงหุ้นใช่ไหม
ฮะ
คือบริษัทเนี่ย นะฮะเป็นบริษัทที่เสียภาษีมาโดยตลอด
ครับ
บริษัทเสียภาษีมาตลอด เสียภาษีรวมกันแล้วสะสมมาเนี่ยประมาณห้าหมื่นกว่าล้านละ
ครับ
จ่ายค่าตอบแทนให้รัฐรวมกันแล้วประมาณแสนล้านละ
ฮะ
นะฮะแล้วก็
อันนี้คือค่าสัมปทาน
ค่าสัมปทานกับค่าภาษี
อ่าคือทุกบริษัททุกปีบริษัทมีกำไรเสียภาษี
ภาษี ถูกต้องเสียไปแล้วรวมมาแล้วห้าหมื่นกว่าล้าน
อ่า ฮะ
ห้าหมื่นกว่าล้านแล้วนะ
เออ
ครอบครัวผมเนี่ยเสียภาษีอยู่สองส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งคือภาษีเงินปันผล
ฮะ
นะครับได้ปันผลมาเท่าไหร่ต้องเสียภาษี สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
แล้วก็เอาเงินปันผลไปฝากแบงก์
ฮะ
เสียดอก ภาษีจากดอกเบี้ยรับ
ฮะ
อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
เสียรวมกันแล้วมาเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ สองพัน กว่าล้านเกือบสามพัน
อืม
ล้าน
ฮะ
นะครับก็เสียมาตลอด
เออเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเสียภาษีมาโดยตลอด
ฮะ
แต่ว่าภาษีในช่องที่เรียกกันว่าภาษีรายได้เกิดจากการขายหุ้นนี้เนี่ย
อ่า
มันเป็นข้อยกเว้นตามกฎหมายที่ยกเว้นให้การขายหุ้นทั้งหมดตั้งแต่เป็นตลาดหลักทรัพย์มาที่มีกฎหมายปีหนึ่งเจ็ดมาเนี่ย